สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ครั้งนี้นะครับผมขอนำหนังสือที่เกี่ยวกับพลังหรือความเชื่อ หรืออาจจะเป็นศรัทธาก็ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของเรกิ ชื่อภาษาอังกฤษของเล่มนี้คือ Personal Transformation Through Reiki ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือเรกิพลังธรรมชาติ เขียนโดย ธอม ราดเซียนดะนะครับ เขาเป็นชาวต่างชาติและหนังสือเล่มนี้ก็กึ่งๆหนังสือแปลนะครับ ที่อ่านหนังสือเล่มนี้ก็เพราะตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆศาสตร์ผ่านการอ่านนะครับ ก็ระหว่างที่อ่านจะพยายามปล่อยวางอคติหรือตัดสินไปก่อนที่จะศึกษา แล้วจึงเลือกหยิบสิ่งที่รู้สึกว่าดีของแต่ละศาสตร์เพื่อนำมาปรับใช้กับตัวเอง ก่อนที่จะแบ่งปันสิ่งที่มีประโยชน์แก่ใครก็ตามที่เห็นคุณค่า วันนี้จักรวาลก็จัดสรรให้ผมได้รู้จักกับศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็สนใจมากๆ นั่นคือเรกิที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังนี่แหละครับ ข้อที่หนึ่ง เรกิคืออะไร ศาสตร์เรกิว่าด้วยเรื่องของการนำพลังจักรวาล หรือพลังที่มีอยู่ในธรรมชาติมาช่วยในการบำบัดความเจ็บป่วยทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ หรือจิตวิญญาณ โดยใช้ฝ่ามือเป็นหลัก ไม่มีการใช้ยาเคมี แต่อาจมีการใช้อุปกรณ์บางอย่าง เช่น หิน คริสตัล ลูกตุ้ม หรืออื่นๆ ตามเทคนิคของแต่ละคน เราสามารถเรียกผู้ให้การบำบัดเป็นอาจารย์ก็ได้ แต่ผมขอเรียกว่าเรกิมาสเตอร์ตามสากลนะครับ ข้อที่สอง ใครเป็นผู้ที่ค้นพบเรกิ ประมาณช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย ด็อกเตอร์มิคาโอะ อูซุอิ ชาวญี่ปุ่นได้เดินทางไปหลายประเทศ เพื่อค้นหาเทคนิคการเยียวยารักษาผู้คนทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ ท้ายสุด เขาเดินทางไปนั่งปฏิบัติสมาธิแบบอดอาหารที่เรียกว่า คุชูชินเรน บนภูเขาคุรามะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน จนเกิดนิมิต เห็นเทคนิคและสัญลักษณ์เพื่อการเยียวยาด้วยพลังที่เรียกว่าเรกิ หลังจากลงมาจากเขา ด็อกเตอร์อูซุอิจึงออกเดินทางรักษาผู้คนไปทั่วญี่ปุ่น พร้อมสอนให้ลูกศิษย์จำนวนมาก และลูกศิษย์ที่ชื่อว่า ด็อกเตอร์จูชิโร่ฮายาชิ ก็พัฒนาเทคนิคการใช้ท่าทางวางมือต่างๆเพิ่มขึ้น ต่อมาคำสอนเรื่องเรกิได้กระจายไปที่ตะวันตกผ่านฮาวาย โดยเรกิมาสเตอร์หญิงคนแรกชื่อว่า ฮาวาโยทากาตะ ปัจจุบันมีเรกิมาสเตอร์อยู่ทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สาม ใครคือผู้เขียน อาจารย์ธอม ราดเซียนดะ เป็นคนอังกฤษ จบปริญญาโทจาก มหาวิทยาลัยซัสเซ็กที่อังกฤษ และได้มาทำงานเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ช่วงแรกที่ท่านรู้จักเรกิ เป็นเพราะต้องการเยียวยารักษาตนเองจากอาการซึมเศร้า โมโหร้าย ติดแอลกอฮอล์ ปวดหลัง เครียดเรื้อรัง เมื่อศึกษาและฝึกฝนไปเรื่อยๆ ท่านจึงรักษาทั้งสร้างหลักสูตรเพื่ออบรมลูกศิษย์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ในเมืองไทยมาหลายปีแล้ว ปัจจุบันท่านพำนักอยู่ที่เชียงใหม่ พร้อมภรรยาที่เป็นคนไทย อ้อ อาจารย์ทอมนะครับ พูดไทยได้ ลองเสิร์ชหาใน YouTube ก็มีเช่นกันนะครับ ข้อสี่ เรกิทำงานอย่างไร คนที่เป็นเรกิมาสเตอร์นะครับ จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง หรือ Channel เพื่อส่งต่อพลังจักรวาลให้แก่ผู้รับการบำบัด โดยการใช้ฝ่ามือสัมผัส หรือลอยอยู่เหนือในระยะที่เหมาะสม ฝ่ามือจะลอยอยู่เหนือจักระที่ต้องการรักษาตามตำแหน่งในร่างกายของเรา สำหรับเรกิมาสเตอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในระดับสูง สามารถส่งต่อพลังให้แก่ผู้รับการบำบัด โดยไม่จำกัดระยะทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไปแค่ไหน ข้ามประเทศ พลังก็สามารถส่งไปถึงได้ บางท่านสามารถส่งพลังไปเยียวยาอดีตชาติของผู้บำบัดได้อีกด้วย แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็ยังสามารถถูกบำบัดด้วยเรกิได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ห้านะครับ ว่าด้วยเรื่องของจักระทั้งเจ็ด จักระคือจุดรวมพลังเจ็ดจุดของร่างกายที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคน และคนที่เป็นเรกิมาสเตอร์จะวางมือเพื่อทำการบำบัด จักระอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของร่างกาย ตั้งแต่จุดล่างสุดขึ้นไปสู่บนสุด แต่ละจักระมีความสัมพันธ์ต่อร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณของเรา ผมจะนำแต่ละส่วนมาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ เริ่มตั้งแต่จักระที่อยู่จุดล่างสุด จักระที่หนึ่ง จักระราก ตำแหน่งบริเวณฐานกระดูกสันหลัง สี แดง ธาตุดิน เกี่ยวข้องกับอวัยวะขับถ่าย ลำไส้ใหญ่ ขา เท้า หากอยู่ในสภาวะสมดุลจะมีความหนักแน่นปลอดภัยไว้ใจได้มั่นคง หากมีน้อยเกินไป จะมีความหวาดกลัวกระวนกระวายอยู่ไม่นิ่งไร้วินัย หากมีมากเกินไปจะเกิดความอ้วนกลัวความเปลี่ยนแปลงยึดติดวัตถุ สาเหตุบางส่วนก็คือการถูกทอดทิ้งละเลยและปัญหาในครอบครัวนะครับ จักระที่สองจักระสะดือ ตำแหน่งบริเวณท้องน้อยอยู่ใต้สะดือประมาณสองเซนติเมตร สีส้มธาตุน้ำ เกี่ยวข้องกับอวัยวะสืบพันธุ์ระบบปัสสาวะแผ่นหลังตอนล่าง หากอยู่ในสภาวะสมดุลจะมีความสง่างาม มีความมั่นคงทางอารมณ์สัมผัสความสุขความพอใจต่างๆได้ หากมีน้อยเกินไปจะมีลักษณะทางสังคมที่ต่ำเพิกเฉยต่อความสุข หากมีมากเกินไปก็จะมีความรู้สึกรุนแรงพึ่งพาหรือขึ้นอยู่กับอารมณ์เสมอ สาเหตุบางส่วนเกิดจากการถูกละเลยปฏิเสธทำร้ายทางเพศหรือเพิกเฉยต่ออารมณ์ต่างๆจักระที่สามจักระท้อง ตำแหน่งบริเวณท้องสีเหลืองธาตุไฟ เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารกระเพาะอาหารตับอ่อนถุงน้ำดี หากอยู่ในสภาวะสมดุลจะมีความรับผิดชอบพึ่งพาได้กำลังใจดีเยี่ยมเชื่อมั่น หากมีน้อยไปจะขาดพลังอ่อนแอขาดความมุ่งมั่นไม่เคารพตนเอง หากมีมากเกินไปนะครับ จะเป็นคนก้าวร้าวชอบควบคุมดื้อดึงอยู่ไม่นิ่ง สาเหตุบางส่วนเกิดจากความละอายใจการชอบละเมิดผู้อื่น และมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ปรารถนามากจนเกินไป จักระที่สี่จักระหัวใจ ตำแหน่งคือหน้าอกหัวใจ สีเขียวและชมพู ธาตุลม เกี่ยวข้องกับหัวใจปอดต่อมไทมัสหน้าอกแขน หากอยู่ในสภาวะสมดุลจะมีความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจสงบและมีภูมิต้านทาน หากมีน้อยเกินไปก็จะต่อต้านสังคมเย็นชา ตัดสินคนมีอาการซึมเศร้า ไม่อดทน หากมีมากเกินไปก็จะเรียกร้องยึดติดขี้อิจฉา สาเหตุบางส่วนเกิดจากการถูกทอดทิ้งสูญเสียวิพากษ์วิจารณ์และการรักแบบมีเงื่อนไข ข้อที่ห้านะครับ จักระคอ ตำแหน่งอยู่ที่คอ สีน้ำเงิน ธาตุ เสียง เกี่ยวข้องกับต่อมไทรอยด์ กระดูกข้อต่อ อวัยวะในปาก ผิวหนัง หากอยู่ในสภาวะสมดุล จะเป็นผู้ฟังที่ดี ติดต่อสื่อสารชัดเจน มีความคิดสร้างสรรค์ หากมีน้อยเกินไป จะกลัวที่จะพูด เสียงเบา สนใจแต่ตัวเอง หากมีมากเกินไป ก็จะเป็นคนที่พูดมาก ชอบซุบซิบนินทา ฟังไม่เป็นและพูดแทรก สาเหตุบางส่วนเกิดจากการถูกหลอก ถูกละเมิดด้วยวาจา หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์ จักระที่หก จักระหน้าผาก ตำแหน่งหน้าผากตรงกลางระหว่างคิ้ว หรือตาที่สาม สีคราม ธาตุแสง เกี่ยวข้องกับสมอง ตา ต่อมพิทูอิทาลี หากอยู่ในสภาวะสมดุล จะมีญาณทัศนะ จินตนาการ ความจำดี หากมีน้อยไปก็จะใจแคบ ใช้จินตนาการไม่เป็น รวมทั้งความจำไม่ดี หากมีมากเกินไปก็จะเกิดการหลงผิด คิดซ้ำซาก งมงาย ไม่โฟกัส ฝันร้าย สาเหตุบางส่วน ไม่มองตามความเป็นจริง แวดล้อมด้วยความรุนแรง ขี้อาย จักระที่เจ็ด จักระสูงสุด ตำแหน่ง สมอง กะโหลกด้านบน สี ม่วง ธาตุ ปัญญา เกี่ยวข้องกับสมอง ต่อมไพเนียล หากอยู่ในสภาวะสมดุล จะรู้จักวิเคราะห์ ฉลาดปราดเปรื่อง ช่างคิด รอบรู้ หากมีน้อยเกินไป ก็จะเย้ยหยันเรื่องของจิตวิญญาณ ความเชื่อ ไม่ยืดหยุ่น มีความเป็นวัตถุนิยม หากมีมากเกินไปก็จะยึดมั่นในหลักวิชาการอย่างเหนียวแน่น หรืองมงายในเรื่องของจิตวิญญาณ มีความสับสน สาเหตุบางส่วนคือการถูกบังคับให้เคร่งในศาสนาและเชื่อฟังอย่างไม่ลืมหูลืมตา ข้อที่หก ใครสามารถเป็นเรกิมาสเตอร์ได้บ้าง อันที่จริงนะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถเรียนเรกิและเป็นเรกิมาสเตอร์ระดับที่หนึ่งได้ โดยผ่านการเรียนคอร์สสั้นๆแค่สองวัน แต่ว่าพลังงานที่แต่ละคนสามารถเป็นสื่อก็จะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าคนผู้นั้นทำการฝึกฝนตัวเองเพื่อให้เป็นช่องทางที่สะอาดได้มากเพียงใด หลักๆคือการทำสมาธิเป็นประจำและการปฏิบัติตนดังนี้ คือเรียนรู้ที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิต ละทิ้งความวิตกกังวล ละทิ้งความโกรธ ทำงานอย่างซื่อสัตย์ เมตตาต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ข้อที่เจ็ด กระบวนการเจิม ขั้นแรก ลูกศิษย์ผู้ต้องการจะเป็นเรกิมาสเตอร์ จะได้รับการเจิมพลังจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ผ่านการอธิษฐาน อัญเชิญจิตวิญญาณประจำตัว หรือ Spiritual Guide แล้วส่งต่อพลังมาสู่ลูกศิษย์ โดยใช้เวลาเพียงครั้งละ สิบ นาที โดยจะต้องทำทั้งหมด สี่ ครั้ง ข้อ แปด การดีท็อกของเสีย สำหรับผู้รับการบำบัดเรกิในช่วงแรก อาการไม่ดีทั้งหลาย เช่น ผื่นคัน ท้องเสีย ปวดท้อง หรืออาการอื่นๆอาจเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้คือการที่พิษและของไม่ดีที่ถูกเก็บกักเอาไว้ ประทุขึ้นมา ซึ่งมันคือการดีท็อกซ์ของร่างกายผู้ได้รับการบำบัด อาการทั้งหมดจะหายไปกลายเป็นความโล่งโปร่งสบายหลังจากนั้น ข้อ เก้า เรกิมีกี่ระดับและต่างกันอย่างไร ในหนังสืออาจารย์ทอมระบุไว้ว่าเรกิมีอยู่สองระดับนั่นคือ ระดับที่หนึ่ง ผู้ที่สามารถบำบัดตนเองและคนใกล้ชิดได้ ระดับที่สอง เป็นผู้ที่มีพลังในขั้นสูง มีญาณทัศนะที่ชัดเจน เป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลาย ข้อ สิบ นะครับ บทสรุป เอาละครับ หวังว่าทุกๆท่านคงได้รู้จักเรกิกันไปคร่าวๆแล้ว ย้ำอีกครั้งว่าเรกิคือ การที่เรกิมาสเตอร์เปลี่ยนหรือปลดปล่อยตัวเอง ให้มีสภาพเป็นสื่อกลาง หรือ channel ผ่านการช่วยเหลือจากวิญญาณขั้นสูง ในการนำพลังจักรวาลมาบำบัดตนเองและผู้อื่น โดยใช้พลังจากฝ่ามือในแต่ละจักระที่จำเป็นจะต้องได้รับการใส่ใจ เอาละครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ